นี่
คะคุณชม
เรี่ยวแรงมีมั่งไหมเนี่ย เช็ดแค่เนี้ยเมื่อไหร่มันจะสะอาด
เออดิฉันก็ออกแรงเต็มที่แล้วนะคะ
ยังจะมาเถียงอีกนะ เช็ดไปเลยนะไม่ต้องพูดเยอะ แล้วถ้าฉันเห็นว่ายังมีคราบอยู่นะฉันจะหักเงินเดือนให้หมดเลย
เออชม
พี่พึ่งไหวไหมพี่
ไหว
นี่พี่ยังไม่หายป่วยเหรอเนี่ย
ยังเลย
แล้วเนี่ยพี่โดนคุณชมอีกแล้วใช่ไหม
อืมพี่ว่าพี่จะไม่ทนแล้วแหละ สิ้นเดือนเนี้ยพี่ว่าพี่จะลาออก
อ้าวเหรอ หนูก็ไม่อยากจะทนเหมือนกันละพี่ แต่ก็ต้องทนน่ะ
ลาออกกันไม่ทราย
หนูออกไม่ได้หรอกพี่ คนวุฒิน้อยอย่างหนูอ่ะ ถ้าออกไปแล้วอ่ะจะไปทำอะไรกิน
คนวุฒิน้อยอย่างเราก็โดนเอาเปรียบแบบนี้แหละ
เฮ้ย ยังไงก็ต้องทนอ่ะพี่ แล้วพี่อ่ะจะออกไปทำอะไร
อืมกลับไปอยู่บ้านนอกดีกว่า ปลูกผักปลูกหญ้ากิน
สู้ๆนะพี่ ฉันเอาใจช่วย
เออ ขอบใจ ไปไปแยกย้ายทำงาน
ไปทำงานก่อนนะพี่
เออ
แหมชม เธอนี่แต่งตัวสวยทุกวันเลยนะ เสื้อผ้าเนี่ยไม่เคยซ้ำเลย
นี่เธอไม่เคยได้ยินเหรอ ผู้หญิงอะอย่าหยุดสวย ถ้าไม่รวยอะก็สวยได้
หืมมันทำได้ด้วยเหรอ
เอาหน้าเดี๋ยวอยู่ไปก็รู้เองแหละ
นี่ชม
อืม
ถามจริงเหอะ ทำไมเธอดูร่ำรวย ใช้เงินคล่องมือมากเลยอะ ฉันว่าเงินเดือนเสมียนอย่างเรามันก็ไม่ได้เยอะนะ ทำยังไงอะ บอกฉันบ้างดิ
ก็ อิม เราอะทำงานบริษัทเล็กๆมันก็ดีเหมือนกันนะ ทำอะไรก็ง่ายๆไม่ต้องผ่านใครเยอะ เธอสนใจไหมล่ะ
สนใจดิ ทำยังไงหรอ
ก็แค่ จับผิดคนงานแม่บ้านคนสวน ใครขาสายลาป่วยนะ จับหักเงินให้หมดเลย
โห จะดีเหรอ ไม่กลัวนายจับได้เหรอ
อยากมีเงินใช้คล่องมือไหมล่ะ
อยากสิ ใครไม่อยากก็โง่แล้ว
นี่ทราย
ค่ะคุณชม
วันนี้มาสายอีกแล้วนะ
แค่นาทีเดียวเองนะคะ แล้วก็ที่มาสายเนี่ยก็เพราะว่าแวะซื้อน้ำให้คุณชมทุกเช้านะคะ
นี่ทรายทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดยังจะกล้ามาเถียงฉันอีกนะ
เออหนูสายไปแค่นาทีเดียว คุณชมอย่าหักเงินหนูเลยนะคะ
ไว้ฉันจะเก็บไว้พิจารณาแล้วกันนะ แล้ววันนี้ก็อย่าทำข้าวของเป็นสแต็กอีกล่ะ
อืม มันง่ายอย่างนี้เองเหรอ ใครทำอะไรผิดหักมันให้หมด
เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ แค่เธอนะ ช่วยเป็นหูเป็นตาคอยจับผิดว่าใครทำอะไรผิด แล้วแค่มารายงานฉันแค่เนี้ย แล้วที่เหลือเนี่ยฉันก็จัดการเอง
แบบนี้ฉันก็จะได้ส่วนแบ่งจากเธอด้วยใช่ปะ
แน่นอนจ้ะ
อือหือ ฝุ่นเฝอะเชียว นี่ชม
หืม
แม่บ้านอะล้างห้องน้ำไม่สะอาดเลย ฉันใช้อ่างล้างมือเมื่อกี้ฝุ่นเต็มเลย
หรอ ทำงานไม่เรียบร้อย แบบเนี้ยต้องโดนหักเงินหนึ่งวัน
นี่ และยังไม่หมดนะ ฉันเห็นต้นไม้หน้าออฟฟิศเนี่ยเหี่ยวมาก ไม่รู้เคยโดนน้ำบ้างหรือเปล่า
ก็หักสิจ้ารออะไร
ไหนดูสิฉันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เป็นไง
เฮ้ย
โดนคุณชมหักเงินอีกแน่เลยอ่ะ
อ่ะเงินเดือน
ค่ะคุณชม เอ่อ
เดือนนี้หักสามวันนะ
สามวันเลยเหรอคะ สามวันนี่ก็เก้าร้อยเกือบพันเลยนะคะคุณชม เก้าร้อยเนี่ยค่าเช่าห้องหนูได้ครึ่งเดือนเลยนะคะคุณชม
ก็ฉันบอกแล้วใช่ไหมอย่าขาสายลาป่วยทำงานผิดพลาด แล้วถ้าทำได้ไหม
เออหนูขอแก้ตัวได้ไหมคะ เดือนนี้หนูจะตั้งใจทำไม่ให้เกิดอะไรผิดพลาดอีกเลยค่ะ
ไม่ได้ ความผิดของเดือนไหนก็หักของเดือนนั้น
คุณชมหักเยอะเกินไปนะคะ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
นี่กล้าเถียงฉันเหรอ อย่ามาทำเป็นรู้มากนะ แบบนี้เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ ฉันไล่เธอออก
ใช่ พวกฉันไล่เธอออก
ไปสิ เขาไล่เธอออกแล้ว นี่จะยืนหน้าด้านอยู่อีก
ใช่ เธอน่ะไปได้แล้ว
อะไร ไปไหน
ก็ฉันไล่เธอออกไง เธอเนี่ยมันเลวที่สุด เอาเปรียบคนไม่มีทางสู้ ถึงว่านะแม่บ้านคนงานอยู่ไม่ทนสักคน
นี่เธอมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก
ก็ สิทธิ์ที่ก็เป็นลูกสาวผมไง
นี่ มันอะไรกันคะ อะไรกันนะอิม
นี่ยายอิม แกจะนั่งกินนอนกินอย่างนี้อีกนานไหม ปัญหาบริษัทก็มีอีกตั้งเยอะแยะให้แกมาช่วย ฉันอุตส่าห์ส่งเสียให้แกเรียนดีๆโอ้ย เสียเวลาจริง
แหมป๋า ป๋าก็พูดเกินไป อิมก็กำลังศึกษางานอยู่เนี่ย
ๆไร้สาระมาช่วยงานฉันทั้งทีมาเป็นเสมียนเนี่ยนะ
อ้าวป๋า งานมันก็ต้องเรียนรู้จากระดับล่างขึ้นไปบน แหมป๋าปล่อยให้หนูดูงานในแบบของหนูเถอะ
แล้วฉันจะคอยดูแก
ได้ป๋าคอยดูไว้เลยนะ
นี่อิ่มเขาทำมากี่ครั้งแล้วลูก
ก็ถามลูกน้องป๋าดูสิคะ
เออ คือชมเพิ่งทำครั้งแรกเองค่ะ ต่อไปเนี้ยชมจะกลับตัวกลับใจไม่ทำอีกแล้วนะคะท่านประธานอย่าไล่ชมออกเลยนะคะ นะคะคุณอิม
ฉันให้เธอเลือกว่าจะโดนไล่ออกหรือจะกินข้าวแดงในคุก ว่าไง
เอ่อ ออกก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว เงินเดือนเดือนนี้ฉันไม่จ่ายนะ ฉันจะเอาไปคืนคนงานที่เคยโดนเธอโกง ส่วนที่เหลือ ฉันจะเอาไปบริจาคให้คนด้อยโอกาสทางสังคม
ต่อไปนี้หนูจะไม่โดนหักเงินเดือนแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
พี่มีร้านอาหารแนะนำข้างบริษัทเนี่ย
เดี๋ยวพาผมไปหน่อยนะพี่ พี่นำไปเลยดีกว่า
นี่พี่ถ้าเราขายที่ดินผืนนี้ได้อะเราได้ส่วนต่างเป็นสิบล้านเลยนะ
ใช่เลยดิ แล้ว แล้วเนี่ยเตรียมเอกสารสัญญาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
โอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงหรอกระดับเตยสักอย่างเรื่องง่ายๆแค่เนี้ยไม่มีพลาดหรอก ป้าพี่ถ้าพร้อมแล้วก็ไป โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย หืมยายแม่บ้านนี่แกทำอะไรของแกเนี่ย แกเดินยังไงอะมองไม่เห็นรถเหรอเห็นไหมว่ารถฉันเลอะหมดเลย
เออ ดิฉันขอโทษค่ะดิฉันไม่รู้ว่าจะมีคนเปิดประตูออกมาค่ะ
เฮ้ย รถฉันเลอะหมดเลยเนี่ย
เออดิฉันขอโทษนะคะดิฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันหาผ้ามาเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้อง แกเก็บผ้าขี้ริ้วเน่าๆของแกไปเช็ดหน้าแกเถอะ
รถฉันเนี่ยไม่ต้องผ้าชามัวเท่านั้น แกเก็บไปเศษผ้าเน่าๆแกเนี่ยไปให้ไกลรถฉันเลย
เออ พวกคุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมขอโทษแทนพี่ผมด้วยนะครับ ถ้าผ้านี้มันเช็ดรถคุณไม่ได้ เดี๋ยวผมไปเอาผ้าผืนใหม่ที่ออฟฟิศมาให้ก็ได้นะครับ
ไม่ต้อง จะผ้าอะไรถ้ามันผ่านมือพวกแกมาแล้วเนี่ยมันก็สกปรกทั้งนั้นแหละ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง พวกคุณถึงจะหายโกรธนะคะ
ทำยังไงอะเหรอ พี่ฉันฝากหน่อย ก็จะให้แกเลอะเหมือนรถฉันไง
เฮ้ยคุณนี่มันจะมากไปแล้วนะ ถึงพี่ผมเขาจะเป็นแค่แม่บ้านอะแต่ทุกคนเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ
เกียรติของพวกแกเหรอ มันยังมีค่าน้อยกว่าล้อรถของฉันอีก
อ๋อแล้วที่หลังอ่ะ แกบอกพี่แกด้วยนะ ว่าเวลาเดินอ่ะให้แหกตาเดินด้วย จะได้ไม่ต้องมาเดินซุ่มซ่ามแบบนี้
พวกคุณนี่มัน ใจดำผิดมนุษย์มานานจริงๆเลยนะ
พี่ดีมันว่าเรา เอ้ย
ปากดีกันนะ พวกแกทำงานไปขี้ข้าที่นี่เหรอ
รู้ไหมว่าฉันใหญ่คับฟ้าแค่ไหน ขนาดนายของพวกแกยังต้องงอฉันเลย
ไปกันเถอะเสียเวลาเดี๋ยวกูเพิ่งรอนานร้อนด้วย
พี่ขอโทษนะที่ทำให้เกิดเรื่อง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ผมว่าพี่ไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนดีกว่าเลอะเทอะไปหมดแล้วพี่
อืม
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
เออท่านคะ เรามาเซ็นสัญญากันเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือคุณเพิ่งจะได้ไม่เสียเวลาครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อ้าวแม่บ้าน ทำไมเอายูนิฟอร์มเก่ามาใส่ล่ะ
อ๋อ พอดีเมื่อเช้าที่ใส่มามันเลอะอะค่ะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
แล้วเป็นอะไรมากไหม
เออคงไม่เป็นไรมากหรอกค่ะท่าน พอดีแม่บ้านซุ่มซ่ามอะค่ะ ก็เลยเดินมาชนรถพวกเราจนน้ำแดงหกใส่ตัวเอง
อ้าวเหรอ ถ้าอย่างนั้นต้องขอโทษแทนแม่บ้านด้วยนะคะ
โอ้ยท่าน ไม่ต้องขอโทษหรอกครับท่านพวกเราไม่เป็นอะไรครับ
เป็นครับ แล้วก็เป็นมากด้วย พวกคุณสองคนน่ะ ต้องขอโทษแม่บ้านของผม พวกคุณสองคนน่ะ ทำให้แม่บ้านผมต้องเนื้อตัวเลอะเทอะไปหมด
เฮ้ย อย่ามากล่าวหากันนะ ก็แม่บ้านเนี่ยเซ่อซ่าเดินมาชนผู้ฉันเอง
ใช่ค่ะ มันเดินเซ่อซ่าเอง จริงๆนะคะท่าน
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อืม คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ
โอ๊ย โอ๊ย เห็นไหมว่ารถฉันเลอะหมดเลย
รถฉันเริ่มหมดเลยเนี่ย
ดิฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะ ก็จะให้แกเลอะเหมือนรถฉันไง อย่าไปเชื่อมันค่ะ มันโกหก
ใช่ครับน้องของแม่บ้านเนี่ยมันโกหก มันเป็นพี่น้องกันมันก็ต้องเข้าข้างกันสิครับ
แล้วดูสิ ไปขโมยสูทใครมาใส่เนี่ย
ดิฉันว่าคนอย่างท่านประธานไม่น่าโกหกนะคะ
ประธาน
อะไรนะคะท่านประธาน แล้ว คุณพึ่งไม่ใช่ท่านประธานเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ดิฉันแค่รักษาการแทน ระหว่างเปลี่ยนมือผู้บริหารจากรุ่นพ่อมาเป็นรุ่นลูกอะค่ะ
ผมผมขอโทษนะครับผมขอโทษที่เข้าใจผิดแล้วก็พูดจาล่วงเกินท่านไป
ใช่ค่ะ ดิฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พวกเราสองคนมันตาต่ำนะคะ มีตาหามีแววใหม่ เออดิฉันว่าเรามาคุยเรื่องสัญญาซื้อขายที่ดินกันต่อดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับนี่นี่นี่ครับ
ผมว่าพวกคุณสองคนเนี่ยไม่ได้ตาต่ำหรอกนะ แต่พวกคุณสองคนเนี่ยนิสัยต่ำตมนะฮะ กดขี่คนไม่มีทางสู้ คนที่พวกคุณสองคนต้องขอโทษอ่ะไม่ใช่ท่านประธานอย่างผม แต่เป็นแม่บ้านของผมที่พวกคุณต้องขอโทษ
เอาไงดีอะพี่
ขอโทษ เพื่อแลกกับเงินสิบล้าน
ฉันขอโทษ
ฉันก็ขอโทษ
ผมว่าแม่บ้านเขาอายุเยอะกว่าพวกคุณอีกนะ แล้วนี่พวกคุณจะขอโทษเขาห้วนๆแบบนี้เหรอ
ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันก็ซุ่มซ่ามเองคราวหลังจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะ
เอ้ยถ้าเรียบร้อยแล้วก็จบเรื่องวันนี้ ถือซะว่าไม่เคยมีปัญหาต่อกันแล้วกัน
เซ็นเซ็นเลยครับ
เออ พวกคุณสองคนนะกลับไปได้ละ ที่ดินสวยๆของพวกคุณเนี่ยผมไม่อยากได้แล้ว มีที่ดินอีกเป็นร้อยที่เขามาเสนอขายให้ผม แล้วก็ถูกกว่าของพวกคุณนะ
แต่ที่ดินของเราเนี่ยถมแล้วพร้อมสร้างอาคารได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่ของเราถมไว้สูงทำเลดีคุ้มราคาแน่นอนค่ะ
อ๋อ คงไม่แหละครับ ที่ดินจากคนจิตใจต่ำ แล้วก็หยาบกระด้าง ผมไม่อยากได้หรอก ผมเกรงว่า ถ้าได้มาแล้วเนี่ยที่ดินมันจะต่ำเหมือนคนที่ขายให้อะครับ แล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ คุณพึ่งครับ
คะ
เดี๋ยวส่งแขกให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เออท่านครับ ท่านเดี๋ยวก่อนสิครับท่าน
เดี๋ยวก่อนสิคะท่าน
ท่าน
พี่นี่เราช่วยเงินไปสิบล้านจริงๆเหรอพี่โอ๊ยฉันจะเป็นลม
โอ้ยอย่าเพิ่งไปลงตอนนี้เลยฉันก็หน้ามืดเหมือนกัน ท่านครับเดี๋ยวก่อนสิครับท่าน
ท่านคะราคายังต่อรองได้นะคะท่านคุณท่านคะ อุ้ยพี่เอาไงดีเนี่ย
โอ้ย แกนั่นแหละไปสาดน้ำใส่เขาอะ คุณพึ่งครับช่วยช่วยหน่อยนะครับ
ช่วยไม่ได้จริงๆค่ะต้องคุณท่านเท่านั้นนะคะ
ไหวไหมเจ๊โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเจ๊วางก่อนวางก่อนวางก่อน
อะไรของแกเนี่ย
ก็มันหนักอะเจ๊
ฉันละกลุ้มใจจริงๆแฟนแกมาป่วยอะไรในวันที่นัดส่งของเนี่ย
เอ้าเจ๊ ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูยกเองได้
ทีวีสี่สิบเก้านิ้วเนี่ยนะโอ๊ยยายสายแกเนี่ยจะยกคนเดียวไหวเหรอ
หนูขอโทษแทนแฟนหนูด้วยนะคะเจ๊
ไปไปไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะเจ๊
ไป รถฉันจอดอยู่ตรงเนี้ย ไป
อ้าวเจ๊ไม่ใช่รถกระบะหรอ
โอ๊ยรถกระบะเกียร์ธรรมดาฉันขับไม่เป็นหรอกเนี่ยขับได้แค่นี้แหละ
อ๋อค่ะ
รีบไปเถอะไป
ค่ะเจ๊
ไหวแน่นะแกอะ
ไหวเจ๊
เธอทำเมลในมือถือให้เขาหน่อยดิ เขาทำไม่เป็นน่ะพอดีแฟรนไชส์หมูปิ้งเขาจะส่งรายละเอียดมาให้ทางเมล จะได้ติดต่อกับแฟรนไชส์หมูปิ้งได้ง่าย
อ๋อได้สิ
ๆอืมใครมา
ผมว่าเขาน่าจะมาส่งทีวีแหละมั้ง
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวอิ่มไปรับให้นะ
ได้จ้ะ
อ้าวเจ๊วันนี้มาส่งเองเลยเหรอ
จ้า ก็แฟนลูกน้องเขาลา เจ๊ก็เลยต้องมาส่งเอง
อ้าวเหรอคะ มีแต่ผู้หญิงจะยกไหวไหมอ่ะ
เออ
ไหวค่ะ
แน่ใจนะ ให้แฟนหนูช่วยยกไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูยกไหว
อืม ตามใจแล้วกัน
ค่ะ เจ๊หน่อย ไป อ๋อดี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  โอ้ยนะแก โอ้ย โอ้ยไหวแน่นะแก
ไหวค่ะเจ๊
เฮ้ยแก แก ทำไมแกซุ่มซ่ามอย่างนี้อ่ะ เออคุณนิ่มคะเออคือเจ๊ขอโทษนะคะ
หนู หนูขอโทษนะคะเจ๊ ขอ ขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ ขอ ขอโทษนะคะ
เอองั้นเอางี้ดีกว่าไหมคะ ก็คือลองแกะสินค้าก่อนค่ะ อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ค่ะ
โอ้โหเจ๊ไม่ต้องแกะหรอก หล่นซะขนาดนั้นน่ะ ทีวีนะไม่ใช่หมอนข้าง เจ๊วันหลังถ้าเจ๊ไม่พร้อมอ่ะก็ยังไม่ต้องมาส่งก็ได้ ทำแบบนี้ของเสียหายหมด
เออ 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 หนูขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษแล้วมันจะหายแตกไหมอ่ะ ซุ่มซ่ามอะไรขนาดนี้อ่ะ ฉันขอบอกเลยนะเจ๊ว่าทีวีเครื่องเนี้ยฉันไม่รับ ฉันก็อุตส่าห์ถามแล้วว่าให้แฟนฉันช่วยยกไหม ลูกน้องเจ๊ก็ทำเป็นเก่ง ไหวค่ะ ไหวค่ะ เจ๊ เจ๊ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ฉันเลยนะ ฉันไม่ยอมนะ
เออแต่รุ่นเนี้ยมันหมดสต็อกแล้วนะที่ร้านเจ๊อะถ้ารออะต้องรอเป็นเดือนเลยนะ
แล้วมันใช่ปัญหาของฉันไหมเจ๊ ถ้าเจ๊ไม่เปลี่ยนให้ฉันนะ ฉันจะฟ้องบริษัท
อิมโวยวายอะไรกันอ่ะทำไมเสียงดังจังเลย
ก็ลูกน้องเจ๊เขาอะสิ
เอิร์ธ ร้อนอบอ้าวจังเลย ฝนก็จะตก ทำไมชีวิตฉันต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย
เอาหน่อยทรายอดทนหน่อย สักวันชีวิตเราต้องดีขึ้น
อืม ใจรู้แล้วแหละว่ามันต้องดีขึ้น แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ตอบไม่ได้ใช่ไหม น่าเบื่อ
เอ้าทรายจะไปไหน
เบื่อ
เอาเดี๋ยวทรายจะไปไหน
เบื่อ
เดี๋ยวนะทราย
เออหมูขายยังไงคะ
อ่ะ ไม้ละสิบบาทครับผม
เออเอาห้าไม้ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ
ห้าไม้นะครับ ได้ครับ สักครู่นะครับ
ค่ะ
อิม กิมใจเย็นนะ มือถือผมทำให้เสร็จแล้ว คุณเข้าไปดูก่อนก็ได้
อืม
เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง
อืมอืม
เออต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะชดเชยค่าเสียหายให้ละกัน
ฮ่าชดเชยเหรอครับ แล้วจะชดเชยยังไงครับ
ก็ถ้าแกะแล้วมีรอยแตกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ
เจ๊จะดีเหรอคะ
ดีสิ ก็ฉันจะหักจากเงินเดือนแกนี่แหละยายทราย
เจ๊ เจ๊ เจ๊ยังหาเงินหนูเลยนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เอิร์ธ ขอบคุณนะ แล้วนี่ บ้านเอิร์ธเหรอ
ใช่ ตอนเนี้ยเราทำแฟรนไชส์หมูปิ้งอยู่ ธุรกิจเราอะไปได้ดีเลยนะ
เออหมูปิ้งขายยังไงคะ
อ๋ออ๋อไม้ละสิบบาทครับ เอ่อ เอากี่ไม้ดีครับ
เออ ห้าบาท เออ เอาหมูหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
สักครู่นะครับ เอาไม้เดียวเองเหรอครับ
ค่ะ
ได้ครับสักครู่ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับ เอ้า คุณครับ คุณกระเป๋าตังค์ครับ เดี๋ยวคุณกระเป๋าตังค์ครับ
อ๋อ
เอ้า คุณครับ ได้กระเป๋าตังค์คืนไม่ดีใจเลยเหรอครับ
จะดีใจทำไมไม่มีตังค์สักบาท อืมจะว่าไปร้านเธอขายแฟรนไชส์หมูปิ้งปะ เราขอซื้อได้ปะ
เออ
แต่เราขอผ่อนนะ
เออไม่ต้องผ่อนก็ได้ครับ ลองมาขายด้วยกันก่อนก็ได้
จริงเหรอ ลองขายด้วยกันก่อนเนาะ
เออ ก็ได้นะครับ
เออคุณแน่ใจนะว่าคุณจะเคลียร์เองอะ
ครับ เดี๋ยวผมเคลียร์กับแฟนผมเอง
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ ไปยายทรายรีบกลับไป แล้วแกไปรู้จักเขาได้ไงเนี่ย
เออ เออ ก็